DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ อยากรู้ไหมเขาทำกลยุทธ์ Quick Win กันอย่างไร กลยุทธ์ Quick Win เล่นกันตอนไหน ผู้บริหารเจ้าของกิจการนักกลยุทธ์ที่เข้าใจจะเล่น Quick Win อย่างชาญฉลาด และมันได้เป้าตามคาดทุกครั้ง เรื่องราวที่จะหยิบยกมาแบ่งปันวันนี้คือ วิธีการเล่นเกมกลยุทธ์แบบ Quick Win หรือแปลตรงตัว ก็การเอาชนะแบบรวดเร็ว เป็นกลยุทธ์ที่เน้นเร็ว และได้ผลชัวร์แบบชนะในเกมนั้นแน่นอน ชื่อ Quick Win ที่ดูแสนจะง่าย แต่จะทำได้ก็ต้องพร้อมระดับหนึ่งทีเดียว ความสามารถทางการตลาด คุณภาพของสินค้าและบริการ ความรวดเร็วในการเล่นกลยุทธ์ ทันกระแส สิ่งเหล่านี้ต้องเป๊ะ หรือเรียกว่า time to market fit หรือทันต่อความต้องการของตลาดแบบพอเหมาะพอเจาะ จะทำ Quick Win ต้องดู สาม แกนสำคัญสำคัญ หนึ่ง ดูศักยภาพตนเอง ความพร้อมของแบรนด์ องค์กร เช่น มีฐานลูกค้าพอสมควรที่จะทำกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นได้ สินค้าและบริการเป็นที่รู้จักระดับหนึ่ง มีนวัตกรรม เช่น เทคโนโลยีหรือความสามารถด้านความต่าง differentiation หรือผู้นำด้านต้นทุน cost leader เรียกง่ายๆว่ามีศักยภาพเพียงพอที่จะโดดลงไปเล่นเกมและปิดจบเกมนั้นได้แบบรวดเร็ว แบบคู่แข่งไม่ทันตั้งตัว สอง ความพร้อมของตลาด ณ ขณะนั้นตลาดพร้อมหรือยัง พฤติกรรมผู้บริโภคกำลังสุกงอมได้ที่เข้าใจธุรกิจ แบรนด์หรือสินค้าของเราแล้ว แบบนี้ก็เล่นได้เลย ไม่เหมือนสมัยก่อน เอนโซโกที่ต้องใช้เวลาบิ้วนานกว่าคนจะเข้าใจว่าคืออะไร และเกิดความต้องการสุดท้ายสายป่านไม่ไหว ปิดตัวไปก่อนที่ตลาดจะเข้าใจและยอมรับ สาม คู่แข่งขันและอุปสรรคในตลาด ถ้ามีช่องว่างช่องโหว่ คู่แข่งขันไม่ทันเฝ้าระวัง หรือมีความต้องการของลูกค้าที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง พวกนี้เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณา ถ้าเจอว่าอุปสรรคไม่เยอะ กำแพงที่ขวางกั้นไม่ยากที่จะปีน แบบนี้ก็น่าสนที่จะเล่นเกมนี้ การพิจารณาจะต้องมองทั้งสามมิติ เราพร้อม ตลาดพร้อม คู่แข่งขันไม่พร้อมหรือยิ่งพลาด นี่ละ สวรรค์ของเกม Quick Win เรียกว่าลงเล่นเกมปุ๊บก็สิทธิ์ปิดจบม้วนเดียวไม่ทันตั้งตัวได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า Quick Win ต้องลงเร็วเล่นเร็วและถอนตัวให้เร็วเช่นกัน ตัวอย่าง Quick Win ที่น่าสนใจ ตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดดิจิทัล เรารวบรวมข้อมูลจนแน่ใจว่าลูกค้าเป้าหมายและลูกค้าของคู่แข่งขันในตลาด ไม่กล้าสั่งซื้อของผ่านอีคอมเมิร์ซ เพราะว่าตกใจกับค่าขนส่งสินค้าหลายร้อยบาท ที่จะเจอตอนหน้าต่างการชำระเงินบนเว็บไซต์ เรารีบหันกลับมามองตนเองว่าเรามี Product Category หรือกลุ่มสินค้าที่เหมือนกัน ลูกค้าเป้าหมายแทบจะเป็นกลุ่มเดียวกัน และเรามีความสามารถที่จะแข่งขันด้านต้นทุนได้ ขณะที่ตลาดมีความพร้อม เพราะยอดการใช้เงินในอีคอมเมิร์ซเติบโตตลอดหลายปี และสิ่งที่สำคัญคือคู่แข่งขันเราพลาด เพราะพวกเขาไม่ได้รับรู้และสนใจว่าคนออกจากระบบก่อนการเกิด conversion ในการซื้อขายในหน้าต่างที่แสดงค่าขนส่ง เราจึงทำแคมเปญง่ายๆ ที่มี call to action แบบบ้านๆว่า ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ และปล่อยไปกับคอนเทนต์โฆษณาบนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม ผลตอบรับในแคมเปญนั้นคือ เรา upsell ได้อย่างมหัศจรรย์ในระยะเวลาอันสั้น พอยอดซื้อ growth ขึ้นไปถึงจุดอิ่มตัว เราก็โกยเงินจากแคมเปญนี้ไปมหาศาล คู่แข่งขันของเราปรับเกมสู้ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเขากลับมาสู้ในช่วงเวลาที่ purchasing power หรืออำนาจการซื้อของลูกค้าลดลงไปแล้ว และ share of wallet หรือส่วนแบ่งในกระเป๋าเงินของลูกค้าที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ในแต่ละวัน ได้กลายมาเป็นของเราเกือบหมด พอเราได้ตามเป้าเราก็เลิก แต่สิ่งที่เราได้และสานต่อคือ ลูกค้าหรือ demand มีเกิดขึ้นในระบบของเราแล้ว หน้าที่ต่อไปคือการทำ Data Analytics ในการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า การทำ Recommendation System เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องตามแผน Remarketing นี่คือตัวอย่างของ Quick Win จำให้ขึ้นใจได้เลยว่า หนึ่ง เราพร้อม ตลาดพร้อม คู่แข่งขันพลาด หรือไม่ตื่นตัว เราลุย สอง เข้าให้ไว เล่นเกมเร็ว ออกให้ไว สาม เลือกเฉพาะเกมที่เราชนะชัวร์ๆ ถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้และเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ต่อคุณ หรือเพื่อนที่กำลังธุรกิจของคุณ โปรดแชร์ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนและคนในสังคม DrToyสปอยล์ธุรกิจ